สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็โกสัมพีขอบคุณทุกท่านนะครับที่ยังติดตามอยู่นะครับ วันนี้ นำเลขดับมาฝากนะครับ เพราะว่า ผมก็แจกไปแล้วนะครับ ที่จริงสูตรนี้แจกไปแล้วแต่มีสมาชิกหลายๆท่านนะครับ ที่ยังคำนวณไม่เป็นนะครับ ก็ยัง ถามกันอยู่นะครับ ผมก็ เลยต้องโพสต์มาฝากสมาชิกที่ท่านยัง คำนวณไม่เป็นนะครับ ครับสำหรับสูตรนี้นะครับ ผมก็แจกไปแล้ว สูตรนี้ผ่านมา แปดสิบห้า งวดแล้วนะครับ แปดสิบห้า งวดก็ ดับผิดไปสามงวดนะครับ ดับผิดไปสามงวดนะครับ ตรงนี้นะครับ ดับสิบหน่วยนะครับ ตรงนี้ผิดนะครับ ที่ที่ที่ดับผิดนะครับ นี่นะครับ งวดที่ผ่านมาก็ดับแปดนะครับ ออกไปสองเจ็ดสองนะครับ สองเจ็ดสอง หามมาสองงวดแล้วนะครับ <laughs> เลขหามมาสองงวดต่อไป จะหามอีกหรือเปล่านะครับ ก็ออกแปลกๆนะครับ สูตรนี้จะเอาอยู่หรือเปล่า ก็ต้องพิสูจน์กันต่อไปนะครับ นะครับ นี่นะครับ สูตรนะครับ สูตรก็อยู่ข้างล่างนี้นะครับ ผมก็ วางไว้แล้วนะครับ คำนวณไปนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ สูตรใช้หลักหน่วยสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งนี้นะครับ เป็นตัวเทียบนะครับ ข้ามหนึ่งงวดนะครับ ข้ามหนึ่งงวดก็หมายความว่าแบบนี้นะครับ ถ้าเราจะเอางวดต่อไปเราก็เอางวดนี้มาเอางวดไม้แล้วมาคำนวณนะครับ นะครับ นี่นะครับ ดูสูตรนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ เลข สามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับ หลักหน่วยก็คือห้านะครับ ห้านะครับ ห้าก็ดับแปดนะครับ ตรงนี้นะครับ ต่อไป สามนะครับ สามดับอะไร งวดงวดงวดต่อไปนะครับ ตรงนี้นะครับ เราต้องเอา เอาสามมาเทียบนะครับ คือข้ามงวดนี้มานะครับ ให้ให้มาออกงวดนี้นะครับ สามมาเทียบดูนะครับ ว่ามันจะดับอะไร สามมาเทียบ ก็คือดับหกนะครับ นี่นะครับ ดับหกนะครับ งวดต่อไปสิบหกพฤษภานะครับ ดับหก นี่นะครับ พอดีผมเอาลิฟิตลบเอาไว้นะครับ บางทีอาจจะไม่ชัดนะครับ นี่นะครับงวดต่อไปนะครับ ดับหกนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ยังติดตามกับผมอยู่นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ